สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2568 สถานการณ์ของ SET นะครับยังคงติดลบนะครับ หลังจากเมื่อวานลบไป วันนี้ก็ลบต่อนะครับ
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
วันนี้เซ็ตลบอยู่ 8.05 จุดนะครับ หลังจากที่เบรกครึ่งวันนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,258.62 จุดนะครับสำหรับเซ็ตนะครับ ส่วนตลาด MAI ก็ลบเช่นเดียวกันนะครับ ลบอยู่ 0.99 จุดนะครับ ย่อลงมาอยู่ที่ 248.30 จุดนะครับ นี่คือเซ็ตและนี่คือ MAI นะครับ เราจะไปเก็งกำไรกันต่อกับ Most Active Volume นะครับ โดย 5 อันดับแรกของตารางก็ยังคงเป็น TTB นะครับ วันนี้เซ็ตลบ8นะครับ แต่ว่า TTB นั้นกลับบวกขึ้นมาสวนกระแส บวกขึ้นมานะครับ บวกอยู่ 0.03 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 1.95 บาทนะครับ อันนี้มันเป็นจังหวะของตัวของเขาเองนะครับ ที่เขาได้รับความนิยมแล้วก็มี volume เข้ามา แล้วก็ราคาบวกขึ้นไป แม้ว่าจะสวนกระแสจากเซ็ตที่ติดลบก็ตามนะครับ ทีนี้นะครับมาดูกันต่อนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา 2% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกมา 4% 1 week ที่ผ่านมาบวกมา 1.56% นะครับ PE อยู่ที่ 8.76 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 6.94% EPS 0.05 สตางค์ แล้วก็เคยปันผลที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ ดูเหมือนว่าจะดีดกลับขึ้นมาอย่าง ชัดเจนและรุนแรงนะครับ และมีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปนะครับ up ขึ้นไปเนื่องจากว่านะครับ เนื่องจากว่าแท่งเทียนนั้นเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง เมื่อไรก็ตามที่มีแท่งเทียนยาวอยู่ด้านล่าง 70% ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ในวันถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องลุ้นแล้วก็ให้ราคา sideway up ขึ้นไปให้ได้นะครับ มาดูนะครับ volume นะครับ เราก่อนที่จะมาดู volume นะครับว่าตัวนี้ Parabolic SAR ยังรองรับราคาอยู่ด้านล่าง ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับตัว TTB นะครับ แล้วก็ volume เป็น volume แท่งเทียนเขียว ยืนยันว่าเป็นขาเข้าอย่างมากนะครับ 338.21 million นะครับ สำหรับ volume นะครับ ส่วนอีกตัวที่ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นก็คือ MACD นะครับ ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น Signal แล้วก็มี MACD Oscillator อยู่ฝั่งแดนบวก อยู่เหนือเส้น zero นั่นเองนะครับ มายืนยันอีกตัวว่าเป็นขาขึ้นโดย RSI นะครับ ชี้ขึ้นไปที่ ราคานะครับ 61.38 จุดนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจน และเมื่อเราดูจาก indicator ทุกตัวก็ยืนยันได้ว่าตัว TTB นี้จะมีโอกาสค่อยๆ ขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุด ของกรอบ Linear Regression นะครับที่ราคา 1.99 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเรามองตอนนี้นะครับดูพื้นฐานนะครับเราก็จะเห็นว่าแนวรับจริงๆอยู่ที่ 1.95 หรือ 1.96 บาทนะครับ ส่วนแนวต้านที่จะทำกำไรสูงสุด ใกล้ที่สุดนะครับเขาชี้ไปที่ 1.99 บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า ต้องตัด cut loss นะครับก็คือเส้น2และวันข้างล่างใกล้สุดนะครับ ตัด cut loss ที่ราคา 1.88 บาทนั่นเองนะครับนี่คือ TTB นะครับซึ่งนักลงทุน นิยมมากนะครับ ถือว่านิยมมากจริงๆสำหรับ TTB เพราะว่า จะสังเกตเห็นว่าทุกๆคลิปเกือบทุกๆคลิปนะครับ จะเห็น TTB อยู่อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 มาโดยตลอดนะครับ ก็ท่านนักทุนก็ลองพินิจพิจารณาดูแล้วก็ล่าสุดเขาก็เข้าใจว่า F45 มีผลการดำเนินงานออกมานะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ ยืนยันในการที่จะ ดูผลประกอบการนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ราคาจะพุ่งสวนกระแสเซ็ตขึ้นไปนะครับ มาที่ตัวที่ 2 ในวันนี้นะครับนั่นคือไทยนะครับ THAI นะครับไทยก็เป็นไปตามที่นักลงทุนหลายๆท่านหรือนัก วิเคราะห์หรือพวกโบรกเกอร์หลายๆท่านที่แนะนำเอาไว้ก็คือระมัดระวังการจะติดดอยนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ เมื่อนะครับ THAI หรือ Thai Airways International เช้านี้ราคาย่อลงมานะครับ หลังจากเมื่อวานก็ขึ้นไปชนหมายความว่ามีแท่งเทียนเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับวันนี้ก็ติดลบไป 1.0 1.80 สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ราคา 16 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ บวกไป 381% นะครับแล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 684% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 17% นะครับ fundamental อื่นๆยังไม่มีนะครับข้ามไป ไปดูจังหวะกราฟหลังจากที่เปิดมา 7 วันนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 เอาวันเป็นวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 นะครับซึ่งอย่างที่เคยเรียนย้ำๆหลายครั้งแล้วนะครับว่า ถ้าหุ้นจะขึ้น โดยจะต้องมีสีแดงแทรก ไม่ว่าตรงใดตรงหนึ่งนะครับ ถ้า 7 วันก็จะแทรก ไม่ว่าตรงใดตรงหนึ่งซึ่งเป็นสีแดงนะครับจะไม่มีทางเขียวทั้ง 7 วัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาบอกล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับบอกล่วงหน้ายังไงครับแท่งเทียนเมื่อวานที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน บ่งบอกว่าราคามีโอกาสเปิดเสมอตัวหรือ sideway down ลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ราคาย่อลงมานะครับ ก็ ยินดีกับท่านที่ติดดอยแล้วก็เสียใจกับท่านด้วยที่ท่านติดดอยนะครับส่วนจะลงจากดอยได้ไหมก็ต้องดูโอกาสถัดไปนะครับ ขอให้ท่าน สามารถที่จะ ทำกำไรต่อไปก็ได้ก็แล้วกันนะครับ มาดูล่าสุด volume เป็น volume ขายนะครับสีแดงนะครับอยู่ที่ 181.53 million ยังคงมี volume เป็นอันดับ2นะครับ รองลงมาจาก TTB แล้วก็ MACD Sideway ไปทางด้านข้างนะครับยังเหนือกว่าทุกเส้นอยู่แล้วก็ RSI ชี้ลงนะครับที่ 82 นะครับหลังจากที่ RSI นั้นจะไม่มีวันที่ขึ้นหรือยืนอยู่บน Overbought ได้ตลอดเวลาเพราะนั้นตอนนี้ก็คือกำลัง sideway down ลงมาเพราะนั้นตอนนี้ไทย THAI ก็การบินไทยก็ เป็นจังหวะแนวโน้มขายทำกำไรนั่นเองเพราะนั้น ตรงนี้ท่านควรที่จะวาง ถ้าท่านใดที่ยังไม่ cut loss ก็ควรที่จะต้องวาง cut loss นะครับ ก็แนะนำไว้ที่ cut loss นะครับใกล้ที่สุดเท่าที่ท่านจะ cut loss ออกไปได้นะครับ แต่มันก็จะมีโอกาสกลับเข้ามานะครับในบางทีนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่ท่านวางกลยุทธ์อย่างไรนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับแต่ว่าเราเห็นว่ายังไงต้อง cut loss ออกแน่นอนเพื่อ เอากำไรไว้ก่อนนะครับอย่างที่เราแนะนำไปเมื่อวานนะครับ ถัดมาตัวที่3นะครับนั่นก็คือตัว เฮงนะครับ เฮง Leasing and Capital นะครับ HENG นะครับ วันนี้สวนกระแสตลาดบวกขึ้นไป 0.14 บาทนะครับ 0.14 สตางค์นะครับ โดยราคามาอยู่ที่ 1.15 บาทนะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 11% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 22% 1 วีคที่ผ่านมาก็ยังคงบวกอยู่ 11.65% นะครับ PE อยู่ที่ 26.73 เท่านะครับ และ Yield อยู่ที่ 5.20% มี EPS ที่ 0.02 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.05 สตางค์นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ และราคาก็พุ่งขึ้นไปไปดูกราฟกันนะครับ ราคาเคยพุ่งขึ้นไปนะครับถึง ยอดสูงสุดนะครับทำ New High ที่ 1.29 สตางค์หรือ 1.29 บาทนะครับ แต่สุดท้ายก็มาปิดที่ 1.15 นะครับ เป็นแนวรับตอนนี้นะครับ สามารถยืนเหนือเส้น2และวันขึ้นไปได้นะครับ ตัวนี้ต้องไปดู F45 อีกทีว่ามีผลการดำเนินงาน เป็นบวกอย่างไรนะครับ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นมารุนแรงนะครับ เห็นจากตรงนี้ราคา volume ขึ้นนะครับ volume สูงขึ้นนะครับ มี volume ที่ 87.34 million นะครับ แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero แล้วก็ MACD Oscillator ยืนเหนือเส้น Zero ด้วยนั่นเอง ส่วน RSI ชี้ขึ้นไปนะครับ ชน Overbought นะครับที่ขึ้นไปที่ 74 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน นั่นหมายความว่าในวันถัดไปราคาจะต้องย่อลงมาเหมือนตัวที่เราแนะนำเมื่อสักครู่ก็คือตัว THAI นะครับ ตัวนี้มีโอกาสที่จะย่อลงมาประมาณ 70% ก็ให้ท่านระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็แนะนำด้วยความให้ความปลอดภัยกับท่านนักลงทุนนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับ นั่นก็คือชัยโยนะครับ ตัวนี้ชัยโยวันนี้มี volume เข้ามี volume เข้านิดหน่อยอยู่อันดับที่ 4 แต่ว่าทางที่ดีก็คือมีราคาบวกขึ้นไป 0.44 บาทนะครับถือว่าบวกอย่างรุนแรงนะครับชัยโยนะครับ โดยตอนนี้ราคามาอยู่ที่ 1.91 บาทนั่นเองนะครับ บวกขึ้นไป 0.44 สตางค์นะครับ ก็มาอยู่ที่ 1.91 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 15% นะครับ แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาไอ้1เดือนที่ผ่านมานั้นก็บวกไป 36%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 19%ถือว่าดีดมาอย่างรุนแรงนะครับ 3 เดือน2 เดือนที่ผ่านมานะครับพอเขาเริ่ม 1 เดือนนะครับ PE อยู่ที่ 5.39 เท่านะครับ มี yield ที่ 2.42% มี EPS ที่ 0.07 สตางค์และเคยมีการปันผล ไม่มีการปันผลนะครับ คือก็ไม่ได้แบ่งปันผลนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ เป็นแท่งเขียวยาวขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นที่นิยมหรือเป็นอันรายงานที่ดีนะครับ จากผลประกอบการล่าสุดหรือ F45 แล้วสังเกตนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้าไปหากัน แล้วราคาพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สำคัญเราเห็นบ่อยเห็นเป็นประจำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band เริ่มบีบหากัน เราจะต้องเข้าเก็งกำไรเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ โดยมี volume เข้ามาทะลักเข้ามานะครับในเช้านี้ล่าสุดนะครับที่ 84.73 million แล้วก็ MACD ชี้ขึ้น ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น Signal นะครับแล้วก็ RSI ขึ้นไปชน Overbought นะครับที่ราคา 69.50 นะครับ ก็เกือบอีกจุด50 จะชน overbought ที่ 70 นะครับดังนั้นตัวนี้เป็นแนวขาขึ้นและทำกำไรได้อย่างแน่นอนแล้ว ถ้ายังปิดเป็นแท่งเทียนเขียวยาวแบบนี้ ในวันถัดไปราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป ใกล้ทดสอบเส้น 200 วันนะครับ ที่ราคา 2.24 บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 1.91 บาทนะครับ ก็อยู่ที่ ความมั่นใจหรือการ แอบลงทุนโดยท่านนักลงทุน เก็งกำไรด้วยการ โดยท่านนักลงทุนนั่นเองนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับด้วยความห่วงใยนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือตัว WHA นะครับ WHA ยังคงราคาคงย่อต่อมานะครับ ตัวนี้แนะนำว่าถ้าย่อควรรับนะครับ ตัวนี้นะครับย่อให้รับส่วนขึ้นนั้นให้พิจารณาว่าได้กำไรหรือเปล่าก็ควรขายนะครับ แต่ช่วงระยะเวลานี้ก็คือย่อให้รับไว้เพราะว่าแน่นอนว่าได้กำไรต่อไปแน่นอนเพราะว่า ตัวนี้ราคามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับสำหรับ WHA แต่ว่าโดยภาพโดยรวมของบริษัทแล้วยังคงทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ราคาล่าสุดลบอยู่ 0.08 สตางค์นะครับแล้วก็ราคาย่อกลับมาอยู่ที่ 3.46 บาทนะครับ 3.646 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 4% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 3% แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาย่อลงมาลบ 3.98% นะครับ PE อยู่ที่ 11.11 เท่านะครับ มี yield ที่ 5.38% มี EPS ที่ 0.20 สตางค์ต่อหุ้นและเคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์นั่นเองครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับก็ติดตามผลการดำเนินงานนะครับ ทีนี้นะครับมาดูจังหวะของการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ เมื่อไรก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับแล้วราคาเลือกข้างตอนนี้เลือกอยู่กึ่งกลางนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ แต่ มี parabolic SAR อยู่ด้านบน แสดงว่าราคาจะพุ่งแรงลงมานะครับ นักลงทุน เตรียมช้อนนะครับอย่างนี้ต้องเตรียมช้อนเอาไว้นะครับเตรียมซื้อนะครับราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่าอะไร volume ออกนะครับไม่มีการซื้อขาย อยู่ที่ 73.23 million นะครับ ส่วน MACD ชี้ลงนะครับเป็นขาลงนั่นเองเพราะนั้นโอกาสลงมีสูงนะครับแล้วก็พุ่งลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมช้อนหรือว่าถ้าท่านใดที่ยังไม่มีก็จับตาดูก่อนจนกว่าราคาจะลงมาที่กรอบ linear regression ด้านล่างท่านค่อยพิจารณาซื้อนะครับนี่คือ แนวกลยุทธ์นะครับ อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับให้ราคาย่อลงมาก่อนนะครับ ทีนี้ RSI ก็ยังคงชี้ลงนะครับ มีจากจะเห็นว่า indicator 4ตัวนะครับ4ตัวนะครับ indicator 4ตัวที่เราเห็นตอนนี้ บอกว่าเป็นจังหวะขาลงนั่นเองนะครับเพราะนั้น จับตาดูอย่างเดียวอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ตามที่ดีดกลับขึ้นไปค่อย follow หรือซื้อทำกำไรต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จับตาดูอย่างเดียวนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับสำหรับตัว WHA เพราะว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปใกล้นะครับเส้น2รายวันไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ราคา 4 บาท 18 สตางค์นะครับ ราคา ถือว่าเป็นราคาอันใกล้นะครับระหว่าง 3 บาทกับ 4 บาท ก็ มีข้อแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับทำกำไรได้เยอะเลยทีเดียวท่านนักลงทุนก็โปรดพิจารณานะครับ อย่าผลีผลามนะครับใจเย็นนะครับ WHA มีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไป ต้องไปดูว่า F45 เป็นอย่างไรผลการดำเนินงานนะครับรายเดือนราย 3 เดือนนะครับรายพอประกอบกันเป็นรายปีแล้วได้กำไรหรือมีการแบ่ง การปันผลอย่างไร ก็ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ แนะนำว่า WHA นี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพุ่งขึ้นไปนะครับเกือบ 3 เกือบ 4 บาท แต่ว่าตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับ ยังคงให้ความสำคัญนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับ และนี่คือ 5 ตัวที่ มี Most Active Volume เข้ามา แล้วก็เป็นที่นิยมของตลาด เราก็เลยนำมาหยิบยกเล่าให้ท่านนักลงทุนได้ทราบกันนะครับ เพราะนั้นกดกรุณากดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดนี้แจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.